สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาอัปเดตรถเข้าใหม่ที่ร้านนะครับว่าตอนนี้มีรุ่นไหนสีไหนกันบ้างนะครับรวมถึงในเรื่องของราคาต่างๆของแถมทะเบียนพรบอะไรที่ยังแถมที่ยังมีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพามาอัปเดตรถที่ร้านกันนะครับวันนี้รถเข้าใหม่ก็ค่อนข้างที่จะหนาตาหน่อยนะครับมีทั้งเจ้าแกรนด์เฟียโน่ตัวใหม่มีทั้งตัวเก่าแล้วก็มีทั้ง X-Max สองคันสองสีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตภาพรวมก่อนนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวช่างกิจค่อยจะมาทำรีวิวแต่ละรุ่นแต่ละสีแต่ละคันให้เพื่อนๆดูนะครับมาเริ่มกันในรุ่นที่เป็นขวัญใจเพื่อนๆหลายคนเลยตัวนี้รุ่นฟินครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่หลายคันประมาณสิบกว่าคันสำหรับรุ่นฟินนะครับจะมีเจ้าตัวสีดำที่เป็นล้อแม็กนะครับราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบตัวนี้เป็นตัวท็อป ยู บี เอส นะเพื่อนๆสำหรับรุ่นฟินนะตัวนี้สวยงามมากเบาะแดงตัวท็อป ยู บี เอส นะครับตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทรวมทุกอย่างในราคานี้นะครับถัดมาอีกนิดนึงตัวนี้เป็นสีขาวนะเพื่อนตัวรองท็อปล้อแม็กเช่นเดียวกันราคา สี่หมื่นแปดพัน กับอีกห้าร้อยนะครับ ส่วนตัวด้านบนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวรองท็อปเช่นเดียวกันนะครับสีขาวตัวนี้สีขาวจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสามคันนะเพื่อนใครที่ชอบสีขาวนะอ่ารีบเลยนะครับพอดีวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็สีแดงที่เป็นแดงด้านล้อแม็กนะตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูเวลาสีแดงที่เป็นแดงด้านที่โดนแดดนะเพื่อนๆจะสวยงามมากนะเขาจะมีประกาย ของเม็ดทองทองอยู่ในตัวนะเขาจะไม่ใช่ด้านแบบหยาบๆนะเพื่อนเขาจะมีด้านของความเงาอยู่นะมาดูจริงๆแล้วก็สวยนะครับสำหรับสีแดงนะ ส่วนถัดมาตัวนี้เป็นสีฟ้าเงานะเพื่อนตัวนี้เป็นตัวล้อซี่ลวดนะตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับในราคาที่ช่างกิจพูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นราคาขายหน้าร้านเลยนะครับราคานี้รวมทะเบียนพรบ หมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้นะตั้งแต่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นฟินนะวันนี้ช่างกิจมาอัปเดตเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องสีเรื่องรุ่นให้นะครับสำหรับรุ่นฟินนะ ต่อมาเดี๋ยวจะพามาดูคันนี้ก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อนคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เช่นเดียวกันตัวนี้เป็น Grand Filano ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับปีล่าสุดเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป เอ บี เอส นะสี น้ำตาลนะเพื่อนแต่น้ำตาลของเขาตัวนี้จะต่างกับตัวเดิมอย่างสิ้นเชิงนะเพื่อนดูใกล้ๆแล้วจะสวยมากนะเพื่อนสำหรับ Grand Filano สีน้ำตาลตัวนี้นะเขาจะมีความเป็นพรีเมียมมากสีเขาจะเคลือบด้วยเป็นสีเงานะเขาจะไม่ใช่สีน้ำตาลหยาบๆเหมือนตัวเก่านะเพื่อนสีเขามีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงก็สวยงามนะครับรวมถึงเจ้าตัวเบาะตัวระบบต่างๆถือว่า เทคโนโลยีทุกอย่างรวมอยู่ในเจ้าตัวคันนี้นะเพื่อนสำหรับรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี automatic นะครับในประเทศไทยต้องถือว่า Grand Filano ตัวนี้เป็นตัวที่พรีเมียมสูงสุดของทาง Yamaha ณตอนนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว เอ บี เอส ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวสีน้ำตาลคันนี้นะวันนี้ถ่ายภาพรวมก่อนเพราะว่ามีรถเข้าใหม่นะครับสำหรับ Grand Filano นะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับ แล้วก็จะมี Grand Filano ที่เป็นตัว เอ บี เอส อีกสีหนึ่งก็คือคันนี้เลยเพื่อนนี้เป็นสีดำนะครับตัวใหม่ล่าสุดของเจ้าตัว Grand Filano นะอ่าช่างเกียรติลืมบอกราคาไปสำหรับ Grand Filano ตัว เอ บี เอส ตัวท็อปนะครับตัวนี้จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมทุกอย่างเพื่อนๆสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับ Grand Filano ตัวใหม่ล่าสุดตัว เอ บี เอส ตัวท็อปนะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับอ่า ต่อไปมาดูเจ้าตัวพี่ใหญ่ของเขาในกลุ่ม Big Scooter ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นก็คือเจ้าตัว X-Max สามร้อย นะเพื่อนตัวนี้เป็นตัวโฉมปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับยังไม่ใช่โฉมใหม่นะตัวนี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กับอีก สี่พัน บาทนะครับตัวนี้ราคานี้รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตในราคานี้นะวันนี้มีเข้าใหม่สองคันก็คือคันนี้เลยสีขาวและก็สีน้ำเงินนะเพื่อนสีขาวจะเป็นสีขาวสีขาวเงานะเพื่อนแต่ตัวสีน้ำเงินเขาจะเป็นสีด้านนะครับสีน้ำเงินเขาก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนสีขาวก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านท้ายกันสำหรับ X-Max สามร้อย ใครที่ชื่นชอบหรือใครที่ชอบบอกว่าโฉมเก่าอยากได้โฉมเก่าตัวนี้มีรถนะเพื่อนมีรถเข้ามาใหม่สองคันนะครับมีสีน้ำเงินกับสีขาวนะนี่คือด้านท้ายของเขาถือว่าสวยงามใน X-Max ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของความนิยมในเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆได้รับความยอมรับกันอยู่แล้วนะตัวนี้ไม่ต้องพูดมากสำหรับ X-Max นะใครอยากซื้อซื้อเลยถือว่ามีความคุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของ Big Scooter ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับต้อง Yamaha X-Max สามร้อย นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีตัว จี ที ทั้งสีแดงและก็สีเขียวนะเพื่อนตัวนี้เขาจะเป็นสีด้านทั้งสองสีนะครับตัวนี้เน้นย้ำว่า จี ที สองสีนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดสีสีล่าสุดของ จี ที นะครับมีเพียงสองสีนี้เท่านั้นนะมีเพียงสีแดงและก็สีเขียวตัวนี้นะครับทั้งคู่จะเป็นสีด้านนะครับตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อที่เป็นล้อแม็กนะครับทั้งสองสีทั้งสองรุ่นเลยนะตัวนี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้นะสำหรับ จี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงตัวนี้เป็น Cubic นะเพื่อนตัวนี้เป็น Cubic สีฟ้านะเหลือเพียงคันเดียวคันสุดท้ายเท่านั้นนะใครที่ชอบรถสไตล์ที่แบบไม่อยากเหมือนเพื่อนเท่าไหร่เป็น automatic ที่ขับง่ายขับสนุกก็ต้องคันนี้เลยตัวนี้เป็น Cubic มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตให้เพื่อนๆทุกอย่างในราคานี้นะสำหรับ Cubic เหลือคันเดียวคันสุดท้ายนะเพื่อนใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับอ่า ส่วนใครที่อยากได้ Grand Filano แต่ไม่อยากได้ตัวใหม่อยากได้ตัวเก่าที่มีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกกว่าตัวใหม่ก็ต้องตัวนี้เลยเป็น Grand Filano โฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะเพื่อนตัวนี้มีมาใหม่เข้าใหม่วันนี้นะครับก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีดำนะครับตัวนี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก สามพัน บาทนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้นะรับรถกลับบ้านได้เลยถือว่าเปรียบเทียบกับตัวใหม่รุ่นใหม่ถือว่าเจ้าตัว Grand Filano ตัวปีเก่าถือว่ามีราคาที่ถูกแล้วครับแล้วก็ เอาตรงๆอ่ะมีความคุ้มค่ามากกว่าที่ช่างกิจมุมมองช่างกิจนะเพราะว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของระบบต่างๆก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนะแต่อาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่าตัวใหม่นะเพื่อนตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจวัดกันดูว่าอยากได้แบบสดๆใหม่ๆหรืออยากได้แบบความคุ้มค่านะถ้าอยากได้ความคุ้มค่าเพื่อนๆก็ต้องมาตัวนี้เลยตัวปี สองพันยี่สิบสอง หกหมื่น กับอีก สามพัน บาทนะนี่คือ Grand Filano นะครับตัวนี้มีทั้งหมดสามสีสีแดงสีน้ำเงินและก็สีดำนะครับสำหรับ Grand Filano ต่อมามาดูพี่ใหญ่ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่เป็นตัว Connected เอ บี เอส ที่ว่าเป็นตัวสูงสุดของ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็คือ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะตัวนี้เป็นตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส นั้นเพื่อนตัวนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีก สี่พัน บาทนะครับแป๊บหนึ่ง ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะตัวนี้เป็นราคาแนะนำนะครับมีตัวสีเทาดำแล้วก็มีตัวสีพิเศษตัวนี้ก็ยังอยู่ตัวนี้เป็นสีขาวแดงนะครับตัวนี้จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีก หกพัน บาทนะสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนตัวดอกเบี้ยเขาจะถูกกว่าในรุ่นธรรมดาทั่วไปนะตัวนี้ถือว่า ดอกเบี้ยจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่จะเปรียบกับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตัวนี้ก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามในเรื่องของราคาในเรื่องของเรทการดาวน์ได้นะตัวนี้ก็ต้องดูลูกค้าว่ามีความพร้อมเท่าไหร่แล้วก็ให้คุยกับทางไฟแนนซ์ดูว่าจะสามารถยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนตัวนี้ก็ต้องดูเป็นรายเป็นรายไปนะเพื่อนไม่ช่างกิจไม่สามารถตอบได้เป๊ะๆว่าต้องดาวเท่านี้เท่านี้แล้วก็จะได้รถนะตัวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าด้วยว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนนะสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะตัวนี้มีให้เพื่อนๆเลยนะครับสองคันนี้ใครอยากได้นะ รับรถได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีเจ้าของมันยังไม่มีใครจองนะครับสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม ทั้งสองคันนี้นะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตัว เอ็ม ที สิบห้า นะเพื่อนๆ สีดำที่เพื่อนเห็นตัวนี้เป็นตัวสีปีล่าสุดเลยนะครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า นะถือว่ามีความสวยงามมีความเป็น sport naked ในตัวนะครับถ้าขับแล้วจะให้ feel ในสไตล์สปอร์ตนะเพื่อนๆจะไม่ใช่ feel ในสไตล์รถแข่งนะตัวนี้ถือว่าขับชิวๆขับสบายๆออกทริปต่างจังหวัดหรือเที่ยววันหยุดถือว่าเหมาะนะครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า คันนี้ก็มีเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีราคาที่ถูกกว่าเจ้าตัว อาร์ สิบห้า นะตัวนี้จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดนะครับ ต่อไปจะพามาดู automatic อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตำนานของทาง yamaha นะเพื่อนตัวนี้เป็น Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดเลยนะครับมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทราคานี้รวมทุกอย่างนะเพื่อนทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตในราคานี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสีของเขาจะมีสามสีนี้เลยจะมีสีแดงสีดำและก็สีฟ้านะตัวนี้จะเป็นล้อซี่ลวดทั้งหมดนะครับสำหรับโฉมใหม่ของฟีโน่นะถือว่า รุ่นฟีโน่เป็น automatic ที่มีราคาที่ถูกที่สุดของทาง yamaha ณปัจจุบันนี้นะเพื่อนมีราคา ขายรวมทุกอย่างอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับฟีโน่นะตัวนี้เป็น แอล อี ดี ถือว่ามาแยกถือว่าสวยงามมากนะเพื่อนมีความคลาสสิกความลงตัวนะคันเตี้ยขับง่ายขับสบายนะใครที่เริ่มต้นใช้งานหรือว่าอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆที่กำลังเริ่มใช้รถก็ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับ automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในรุ่นฟีโน่นะถือนี้มีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นฟินอีกสองคันที่เอามาแอบจอดไว้ตรงนี้จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับวันนี้มีฟินเข้าเยอะนะใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวรองท็อปล้อแม็กมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กับอีก ห้าร้อย นะครับในราคานี้รวมทุกอย่างเพื่อนๆสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับฟินนะ ส่วนสามแก่สามเท่านี้ไม่รีวิวดีกว่ายังอยู่เหมือนเดิมใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะเพื่อน ที ที เอ็กซ์ Mio และก็ Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามช่างกิจว่ามีรถไหมตอนนี้ มีอยู่คันหนึ่งนะเพื่อนๆสำหรับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ นะย้ำว่าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพราะว่าตัวใหม่เขาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วตัวนี้จะมีราคาอยู่เพียงแค่ หกหมื่น กว่าบาทนะถือว่ามีราคาที่ถูกนะครับสำหรับ Exciter คันนี้นะตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับราคา หกหมื่น กว่าบาทถ้ากินไม่แน่ใจว่า หกหมื่น เท่าไหร่นะถือว่าสวยงามมากใครที่ตามหาใครที่อยากได้นะครับตัวนี้สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะสำหรับ Exciter คันนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับรถของทาง yamaha ทุกรุ่นนะครับหรือในคลิปช่างกิจนี้เพื่อนๆสนใจคันไหนช่างกิจมีบริการจัดส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะทั้ง Grand Filano ทั้ง X-Max ทั้ง Grand ทั้ง จี ที หรือว่ารุ่นฟินก็ตามนะตัวนี้ช่างกิจมีบริการจัดส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับราคาก็เป็นราคาที่ช่างกิจพูดไปเลยนะครับราคานี้เป็นราคาจำหน่ายเลยนะครับส่วนในเรื่องของค่าบริการจัดส่งนั้นเพื่อนๆก็ต้องจ่ายต่างหากนะเพื่อนๆลองคิดคำนวณบวกลบคูณหารดูว่าซื้อช่างกิจจะคุ้มไหมก็มีราคาประมาณนี้นะเพื่อนเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะหรือใครอยากจะสนับสนุนช่างกิจอยากอุดหนุนช่างกิจก็สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจให้ช่างกิจส่งรถให้ก็ได้นะครับสำหรับรถของทาง yamaha นะฟินก็มี ล้นๆเลยใครอยากได้สีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับหรือว่า X-Max ตัวนี้ใครที่ตามหาอยู่อยากได้รถไปใช้งานหารถยากก็ตัวนี้มีเข้าใหม่สองคันนะครับสำหรับ X-Max นะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจพามาอัปเดตรถในร้านประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ